อ่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้อีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะสำหรับการทำคีย์ลัดวิธีทำคีย์ลัดพิมพ์อ่า <coughs> พิมพ์ข้อความสำหรับ Android นะคะ ครั้งที่แล้วที่ทำไปเนี่ย เครื่องอ่า Galaxy เจ ทู Prime นะคะ ทีนี้จะมาทำในอ่า Samsung Tab Tab A นะคะ รุ่นเก่า แต่ว่าความจำอะความจำมันจะเยอะกว่าอ่า เจ ทู เครื่องนั้น แล้วมาดูกันว่าข้อความที่เอามาอ่าพิมพ์ ข้อความที่เอามาใช้ในการพิมพ์ลัดเนี่ย มัน มันจะได้มากกว่ากันนะคะอ่ะ เหมือนเดิมนะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาของอ่าการตั้งค่าเนาะ การตั้งค่าเห็นหน้าตามันจะแตกต่างกันนะคะ วิธีการเหมือนเดิมนะคะ ไปที่อ่าอ่ะการจัดการทั่วไปค่ะ การจัดการทั่วไป พอไปการจัดการทั่วไป เราก็มาที่ภาษาและการใส่ข้อมูลนะคะ ภาษาและการใส่ข้อมูล แล้วเราเลือกหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ ต่างจากมือถือที่ทำให้ดูเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ นี่นะ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ ก็ไปที่มันจะเป็นภาษาแป้นแป้นพิมพ์เริ่มต้นของเราก็คือแป้นพิมพ์ Samsung นะคะ แต่ทีนี้การการที่เราจะใช้คีย์ลัดมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ แป้นพิมพ์บนหน้าจอค่ะ อ่ะ เห็นไหม มันก็จะขึ้น Samsung แบบนี้ แป้นพิมพ์ Samsung ไป มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ มันจะมีฝั่งซ้ายฝั่งขวานะ ฝั่งขวา มันจะเป็นภาษาและประเภท มันก็จะอธิบายตรงนี้เนาะ ทีนี้ให้เราไปที่การพิมพ์อัจฉริยะค่ะ หน้าต่างด้านขวามันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ มีข้อความล่วงหน้า การตรวจสอบข้อความอัตโนมัติอะไรต่างๆพวกนี้ เหมือนกัน เราไปที่ข้อความล่วงหน้าค่ะ ข้อความล่วงหน้า ก็จะขึ้นแสดงข้อความล่วงหน้ากับคุณที่ใส่นะ แทนที่อัตโนมัติไหม แต่ที่เราจะใช้นะคะ คือฟังก์ชันทางลัดข้อความนะคะ ทางลัดข้อความเหมือนกัน เหมือนกับมือถือที่ทำให้ดูคลิปที่แล้วนะ เราก็ไปที่เพิ่มนะคะ เพิ่มทางลัด เราจะใส่คีย์ลัดยังไง ข้อความขยายตรงไหน ให้เราไปที่ตรงที่เราพิมพ์ข้อความไว้นะคะ พิมพ์ข้อความไว้ตรงไหน อย่างของผักผักพิมพ์ไว้ที่ นี่นะคะ พิมพ์ไว้อย่าง อ่ะ คัดลอกข้อความมานะ ข้อความที่เราจะใช้ ผัก วลีที่ใช้ขยายนะคะ ผักใช้คำว่า ใช้ประโยคนี้นะคะว่า อ้าว เพิ่ม วาง อ่ะ นะ ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่มาอุดหนุน ขอบคุณนะคะ อันนี้เป็นประโยคขอบคุณลูกค้า ผักจะใช้ ผักจะขอบคุณทุกครั้งที่มา อ่า ที่มา อุดหนุนร้านผัก คีย์ลัดผักจะใช้ขอขอ ขอบคุณนะคะ เพิ่มปุ๊บ อ่ะ เห็นไหมข้อความมันจะได้ยาวกว่า อ่า เครื่องที่มีความจำน้อยนะคะ อันที่สอง นะ ไปเหมือนเดิม ราคาขาย นะ อย่างราคาอันนี้เป็นราคาคอลลาเจนนะคะ ไป ราคาขายคอลลาเจน ราคาคอลลาเจน ผักจะใช้รอคอคอ วลีขยาย วางปุ๊บ เห็นไหม นะคะ หนึ่งกระปุกราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท สองกระปุก เจ็ดร้อย สามกระปุก หนึ่งพัน และ ห้ากระปุกในราคาพิเศษ หนึ่งพันสามร้อย บาท นี่ แบบนี้ แล้วก็เพิ่มปุ๊บ เพิ่มเข้าไป นะ ผักขายคอลลาเจน อ่า ผักขายเจลลี่หุ่นสวยด้วย เจลลี่หุ่นสวย ราคาเจลลี่ ก๊อปมา คือให้เราพิมพ์ <coughs> พิมพ์ข้อความไว้ ข้อความที่เราจะเอามา อ่า ทำนะคะ ราคาคอลลาเจนเป็นรอคอ เอ้ย ขอโทษค่ะ ราคา ราคาเจลลี่เป็นรอคอจอเนาะ หนึ่งกล่อง ห้าร้อยห้าสิบ บาท โทษทีค่ะ รอคอจอ ราคาเจลลี่ หนึ่งกล่อง หนึ่งกล่อง ห้าร้อยห้าสิบ บาท สองกล่องส่งฟรี อี เอ็ม เอส สี่กล่องราคาพิเศษ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท พร้อมบัตร พร้อมบัตรตัวแทนจำหน่าย แล้วก็เพิ่มเข้าไปแบบนี้ หืม เรามาทดสอบกันดีกว่าว่าเราใช้ได้หรือเปล่า ใช้ได้จริงๆไหม เรามาดูโล่งๆก่อนดีกว่า รอคอจอ จึ๊บ อ่า ได้ เห็นไหม นี่ เหมือนกัน นะคะ รอ โทษที รอคอ คอ ราคาคอลลาเจน เห็นไหม ก็จะมาแบบนี้ค่ะ ขอบคุณ ขอ ขอ นี่นะคะ ขอบคุณ ทีนี้ประโยคที่ผักทำไว้อีกนะคะ เป็นประโยค อ่า อืม เป็นประโยคโอนพร้อมเพย์เนาะ คัดลอกมาสำหรับเครื่องนี้นะคะ พร้อมเพย์โค้ดเดิมคือพอพอ แล้วก็ใส่วลีเข้าไปปึ๊บ วางนะโอนเงินพร้อมเพย์ไม่เสียค่าธรรมเนียมการโอนที่หมายเลข ศูนย์ หก สาม ห้า แปด เก้า สาม สอง ห้า สาม ชื่อของเราปภาดา ถิรดาพัฒนสิริแล้วก็เพิ่มเข้าไปนะคะ นะคะ <coughs> แล้วก็พอเขาลูกค้าโอนมาเรามีการรับยอดใช่ไหม รับยอดประโยครับยอดผักก็มีเหมือนกัน รับยอดแล้วนะคะ ต่อไปรบกวนขอชื่อที่อยู่คัดลอกมาประโยคนี้นะ มาเพิ่ม รับยอด รับยอด ใช้โค้ดว่ารอยอนะ ผักใช้โค้ดว่ารอยอ แล้วก็วางเหมือนเดิม ปึ๊บ รับยอดแล้วนะคะ ต่อไปรบกวนขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ในการจัดส่งด้วยค่ะ นี่ แล้วก็อาจจะใส่อีโมเข้าไป อีโมติคอน น่ารักน่ารักเข้าไปเพิ่มนะคะ นะ แล้วก็มาเช็คดูซิ ใช้ได้ไหม รับยอด รอยอ เห็นไหม มาละ มันก็จะเป็นคีย์ลัดของเราแบบนี้ค่ะ นะคะ <coughs> ทีนี้ในการที่เราจะพิมพ์ประโยคไหน เราสังเกตให้เราสังเกตดูดีกว่าว่า ส่วนใหญ่เราจะใช้ประโยคไหน ลูกค้าจะคุยอะไรกับเรา แล้วเรา เรามีประโยคไหนที่พิมพ์แบบ แบบเดิมซ้ำๆอะไรแบบนี้นะคะ รับยอด ขอบคุณ จึ๊บ โอน พร้อมเพย์ พอพอ ปึ๊บ ได้หมด เห็นไหมนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาสอนวิธี <coughs> ประโยคที่ลูกค้าคุยกับเราบ่อยๆ แล้วมันจะมีแพทเทิร์นอะไรอีกเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวจะมาสอนในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ